เพื่อนๆจะพามาซ่อมเครื่องชาร์จ แบตเตอรี่ เหมือนเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ ถ่านไอ เครื่องไอสว่านมือถือนะเพื่อนใช่ไหม คือเราก็ไม่รู้นะเขาไปใช้กับอะไรยังไงแต่ไฟมันไม่ออกเสียบปลั๊กแล้วก็ไม่ออกนะ เนี่ยเสียบแล้วเนี่ย เราแกะน็อตเราขันน็อตออกมาแล้วเราจะมาดูข้างในนะเพื่อนนะว่ามันเป็นยังไง ก็คือ ซ่อม ทุกอย่างที่เป็น switching นั่นแหละก็เลยไม่ได้ถามรายละเอียดแต่เราเสียบปลั๊กแล้วมันไม่มีไฟออกมาจริงๆ ไม่มีไฟจริงๆ เดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กดูอีกทีว่าไฟมันมาถึงไหนแล้วมันไม่จ่ายออกก็ใช่อยู่แต่ว่าเราต้องรู้ว่าไฟมันมาถึงไหน ฟิวขาดไหม วัดเลยปั๊บเสียบปลั๊กเลย ชึ่ง เดี๋ยว ดูก่อนนะเพื่อนๆจะวัดตรงไหนก่อน นี่จะวัดท่าเดียวต้องอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจด้วยว่า จุดที่เราจะวัดคือเราจะวัดไฟ300นะ300ก็คือคาปาตัวใหญ่ๆนี่นะเพื่อนๆนี่ คาปาตัวใหญ่ๆวัดไฟ300ดูถ้าไฟ300ไม่มีเราค่อยย้อนขึ้นมาหา ไฟ AC หรือสายขาดในหรือฟิวอะไรขาดไหม อันนี้ยังไม่รู้ วัดไฟ300เราก็ตั้งไปที่ 1,100ก็ได้250ก็ได้แต่ถ้าตั้ง250มันจะขึ้นเต็ม อ้าวเราตั้ง250นะเพื่อนๆนะ มันจะได้ตอบสนองทางสายตาดี ชึ ชึโอเคมี โอ้ ขึ้นสูงแล้วค้างเลยเข็มมิเตอร์ ตกลงว่ามีนะเพื่อนนะ ชืดมี จุดที่จ่ายไฟออกมาคือคาปาตัวนี้นะเพื่อนนะมันเข้ามาทางนี้นะไฟ ฝั่งนี้เป็นกาวร้อนนะเพื่อนนะกาวร้อนฝั่งนี้เป็นกาวร้อนฝั่งนี้เป็นกาวเย็น ทำไมว่ากาวร้อนกาวเย็นก็คือกาวร้อนคือฝั่งที่มัน พูดภาษาบ้านๆนะ ฝั่งนี้กาวร้อนคือช็อตคนนะเอามือจับเนี่ยช็อตคือถ้าฝั่งทางนี้เป็นกาวเย็นนี่ ฝั่งทางนี้ จากนี้มาแดนตรงนี้มาเนี่ยคือจับตรงไหนก็ได้ไม่ช็อต ไฟจ่ายออกมาตรงนี้นะเพื่อนๆนะ ผ่านไดโอดตัวนี้เนี่ยไดโอดตัวนี้อย่าเปลี่ยนจาก AC เป็น DC นี่ แล้วก็ C ตัวนี้คาปา C ตัวนี้2ตัวเนี่ยเป็นต่อขนานกันอยู่นี่เป็นฟิลเตอร์ เป็น C ฟิลเตอร์ เราก็จะ มาวัดดูว่ามีไฟไหม ฝั่งลบด้านนี้ ฝั่งบวกด้านนี้ เดี๋ยวเสียบปลั๊ก ชึ่งอันนี้เราต้องตั้ง50นะเพื่อนๆนะ ไฟก็น่าจะออก10กว่าโวลต์หรือ20โวลต์ก็ตั้ง50เอาวัดเลย อ้าว ไม่มีไฟจ่ายออกมาอ้าว ถอดปลั๊กก่อน spark ไฟออกก่อนนะเผื่อมันหลงไปจับ วิธีนี้ไม่แนะนำนะอันนี้คือ ปลั๊กไฟแบบนี้ไม่แนะนำปกติเขาจะใช้ไฟหลอดไฟ60โวลต์หรือ60วัตต์หรือ100วัตต์นะมาจิ้มออก แต่ก็จิ้มออกไปแล้ว เดี๋ยวจะมาวัดตรงนี้นะเพื่อนนะ วัดว่า ขั้วบวกลบเนี่ย มันช็อตไหมขั้วบวกลบคือขั้วไหน ก็คือขั้วของไอ้เนี่ยคาปาเนี่ย ตั้งคูณ1นะเพื่อนนะวัดในวงจรนะ มันมีโอห์มไหมวัดโอ้ถ้าอย่างนี้นี่ต้องมีอะไรช็อตแน่ๆเนี่ยปกติเนี่ย มันจะไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้เนี่ยกลับทางไปกลับทางมาเนี่ยมันช็อตเลยเนี่ย สงสัยเป็นไดโอดไหมเพื่อนในวัดดูนะในวัดในวงจร อ้าว น่าจะใช่ไดโอดแล้วนะ เดี๋ยวจะถอดไดโอดออกมาวัดเลยนะเพื่อนๆนะ เห็นจะๆไปด้วยกันเลย ถอดขาเดียวก็พอวัดไดโอดฝั่งไหนก็ได้นะเพื่อนนะ ฝั่งไหนก็ได้แต่ให้ถอดออก หนึ่งขาเพราะว่ามีสองขาต้องถอดหนึ่งขาถึงจะวัดได้เมื่อกี้แค่วัดคร่าวๆในวงจร ถ้ามันปกติมันจะไม่ขึ้นมากขนาดนั้น เอาวัดเลยทีนี้ตั้ง ชึก คูณ 1K 10K ไปเลย เผื่อมันรั่วนิดๆหน่อยๆเราจะไม่รู้ถ้าเราตั้ง 1K นะรู้แต่ช็อตมาก อันนี้ถ้าปกติมันก็ขึ้นอยู่แล้วถ้ากลับทางยังขึ้นอีกก็เสียแล้วเพื่อนนะ ชึ่งเห็นไหมเพื่อนชึ่งเสียเลยเนี่ยไดโอดเดี๋ยวมาเปลี่ยนดูนะ นี่ไดโอดตัวนี้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวไม่ดูจะๆเลยเนี่ย อ้าวแสงไม่พอ นี่ไดโอดตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวมาเปลี่ยน อ้าวได้มาแล้วนะครับไดโอดเพื่อนๆเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดู มันจะติดไหมมันจะมีของแถมอย่างอื่นไหม ถอดเลยเห็นจะๆไปด้วยกันเลยนะ พอเราถอดออกมาแล้วจะมาวัดเทียบให้ดูนะเพื่อนๆนะเป็นแนวทาง เมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนแล้วนี่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะ ถอดออกมาแล้ววัดให้ดูเป็นแนวทางวิธีวัดนะสำหรับเพื่อนมือใหม่เพื่อนช่างมือใหม่ ไม่ใช่ช่างก็ทำได้ถ้ามีมิเตอร์นะ วิธีวัดนะเราเอาด้านที่มัน แต้มสีไว้พูดบ้านๆว่าด้านที่แต้มสีมันจะแต้มสีไว้ทุกตัวนะเพื่อนๆนะไว้ฝั่งเดียวกันเราจะวัดเทียบให้ดูนะตัวเสียกับตัวไม่เสีย ตั้งมิเตอร์ คูณ 10K ไปเลยนะ เผื่อมันรั่วเราจะได้รู้ เอาสายดำจับก่อนปื๊ด ขึ้น ตัวนี้ไม่ขึ้นเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นเข็มมิเตอร์ไหมนี่ นี่นี่ ตัวที่ขึ้นสองด้านนั่นแหละคือตัวที่เสียนี่ตัวนี้เสียนะ ตัวนี้เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาทีละตัวงงเลยทีนี้ ปื๊ดนี่ ตัวนี้เสียเนี่ยเพื่อนๆนี่ ตัวที่ไม่เสียมันจะขึ้นข้างเดียวนะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะเพื่อนๆนะเอาง่ายๆวัดไดโอดนี่นะ ง่ายๆเลย นี่เราจะใส่เข้าไปเลยทีเนี้ย ใส่เข้าไปเลย แล้วไฟมันจะออกไหมจะมีของแถมไหมไม่ชอบนะเพื่อนๆของแถมเนี่ยนะ มันจะยุ่งมันจะยาว เราจะให้ราคามันไม่สูงนักถ้าทำยากก็สูงแล้วก็อุปกรณ์พวกนี้ไม่ใช่อะไรที่แพงมาก ถ้าซ่อมแพงลูกค้าก็ไม่ซ่อม ก็คือถ้ามันจบอยู่ไดโอดเราก็เอา เท่าไหร่ก็ว่ากันไป นี่บัตรกี แล้วจะมาทดสอบไปด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดูอีกทีว่าถูกทางไหม ถูกทางเราดูยังไงก็คือ ด้านที่มันแต้มสีไว้เนี่ย มันจะมี mark เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมมันจะขีดคือเอาตัวนี้ใส่ทางนี้นะ แล้วก็เสียบปลั๊กดู ถ้าไฟขึ้น ก็คือจบเลยนะเพื่อนๆนะ จบเลยเราจะไม่ได้ประกอบให้ดูนะ เอาเสียบปลั๊กชึ่ง เดี๋ยวดูมันมี LED อะไรติดสักดวงไหม ไม่มีติดนะเพื่อนๆนะ แต่ไฟขึ้นหรือมันจะติดตอนไหน ตอนเช้าหรือตอนไหน อ้าวไฟขึ้นแล้วนะเพื่อนๆนี่นะถือว่าโอเคแล้วนะเพื่อนๆนี่ LED มันน่าจะ ติดตอนที่ชาร์จนะเพื่อนๆนะนี่เห็นไหมเนี่ย20ประมาณสัก20นู่นแหละเพื่อนๆถ้าโหลดลงมาก็เหลือ18แหละเพราะว่าสเปคมัน18โวลต์ที่มันเขียนบอกนะ เนี่ย โอเคนะเพื่อนๆนะเป็นแนวทางนะครับ